10 ปีในลอนดอนเหนือ วันนี้มันถึงเวลาบอกลาแล้วครับ นั่นคือคำพูดของซนฮึงมิน ในแถลงข่าวสุดสะเทือนใจที่กรุงโซลเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2025 กัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์และหนึ่งในนักเตะเอเชียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลประกาศอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการ เรื่องเล่าขอบสนามวันนี้ขอเสนอซนฮึงมิน ตำนานท็อตแนมฮอตสเปอร์
Can't bring it down, and there's general terror in the Burnley back line when Son breaks forward. Oh, wow, what a run! Heung-min Son from inside his own half has scored one of the best goals of his Spurs career. Oh, it's gone all the way through! An extraordinary goal!
ซนฮึงมินย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาอยู่กับ spurs เมื่อปี 2015 ด้วยค่าตัว 22 ล้านปอนด์ และในวันนี้เขาทิ้งไว้เพียงตัวเลขที่ยิ่งใหญ่